ก็สวัสดี ลูกค้าสวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็พามาชม รถอัดฟางครับ เป็น ตู้อินเตอร์ครับ อันนี้ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างของ 95 ครับ ก็ พามาชม อันนี้เป็นของ งานเป็นงาน มือสองครับ ปรับสภาพใหม่
Wow.
ก็ ซื้อมาปรับสภาพ อันนี้ยังเป็นสภาพที่ยังเรายังไม่ได้ปรับนะครับ ก็ เราจะปรับสภาพใหม่ให้ เก็บช่วงล่างให้อะไรให้ใหม่ เก็บสีใหม่ ก็ เปิดราคาที่ 550,000ครับคันนี้ 550,000พร้อมใช้ครับ แล้วก็ รับประกันเรื่อง หนึ่งฤดูกาลครับ รับประกัน เครื่องไว้หนึ่งฤดูกาล ถ้าได้สนใจก็ มาชมมาดูได้ครับ ร้านอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์หรือ รับแลกรุ่นอื่นก็ได้ครับ ได้หมดครับ โอ้ ทวิตเตอร์ เครื่อง95ครับ ก็ ถ้าสนใจมาดูได้ครับ หรือโทร ติดต่อ 0824587176 ครับผม หจก.จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณครับ